สวัสดีครับ ขอแนะนำการเข้าใช้ Classroom โดยไม่ต้องลงแอปพลิเคชันนะครับ ถึงแม้ว่าหน้าจอนี้จะมีแอปพลิเคชันให้เห็นอยู่ก็ตาม แต่จะสาธิตโดยเราจะใช้เว็บบราวเซอร์นะครับ ลองใช้เว็บบราวเซอร์ที่ชื่อว่า Chrome ดูนะครับ ก็เข้าไปที่ Chrome ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ลงชื่อเข้าใช้แล้วก็เอาอีเมล address มากรอกนะครับ ซึ่งถ้าเป็นน้ำพองศึกษาต้องใช้ mail@nps.ac.th เท่านั้น ถึงจะสามารถเข้าใช้ระบบ Classroom ของโรงเรียนได้ และย้ำนะครับ Gmail ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็น @nps.ac.th เท่านั้นนะครับ ตัวอย่างเช่น อันนี้เป็นเมลสำหรับสาธิตนะครับ info@nps.ac.th นะครับ ก็ที่คำว่าถัดไป ต่อไปกรอก password ครับ แล้วก็เมื่อกรอก password เสร็จแล้วก็คลิกถัดไปครับ ก็เลื่อนหาแอปพลิเคชันจุด9จุดนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนหาแอปพลิเคชัน Classroom ปุ๊บ ถ้าเข้ามาอย่างนี้แล้วนะครับ แสดงว่าคนคนนี้เขาเข้าเรียนมาหลายวิชาแล้วนะครับเนี่ย อย่างเช่นภาษาไทยเอ่ย อย่างนี้นะครับ เพราะว่าในหนึ่งบัญชีอีเมลหรืออีเมล address หนึ่งเนี่ยสามารถเรียนได้หลายๆวิชาอยู่แล้วนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วยังไม่มีวิชาที่ตัวเองเรียนนะครับ นักเรียนก็ต้องคลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็เอารหัสของชั้นเรียนมา แล้วรหัสของชั้นเรียนอยู่ไหน อยู่กับครูผู้สอนวิชานั้นๆครับ เอามากรอก เมื่อกรอกแล้วนะครับ ก็จะสามารถเข้าสู่ระบบการเรียนได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้เป็นต้น ขอเข้าในตัวอย่างของ 4/2 เนาะนะครับ คุณครูผู้สอนก็จะมาออกแบบการสอน มีแบบฝึกหัด มีแบบทดสอบ มีเนื้อหาคำอธิบายต่างๆไว้นะครับ ไว้ในตรงนี้ ก็ถึงขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จการเข้าสำเร็จการเข้าใช้ Classroom โดยไม่ต้องลงแอปพลิเคชันนะครับ ย้ำนะครับว่าต้องเป็นเมลของโรงเรียนนะครับ คือ @nps.ac.th เท่านั้นนะครับ เมลอื่นๆ เช่น Gmail จะใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้ากรณีที่ลืมอีเมล address หรือลืมรหัสผ่านเข้าอีเมล นักเรียนต้องไปจัดการโดยเข้าผ่านทางเว็บไซต์ www.nps.ac.th ac.th กรอกรายละเอียดของตัวเอง เท่าที่จะทำได้ เท่าที่จำได้ เมื่อกรอกเสร็จโทรติดต่อคุณครูผู้สอนนะครับ ที่ให้ราย คุณครูที่จัดการระบบนะครับ ซึ่งได้แบ่งหน้าที่อาจารย์ในคุณครูในแต่ละท่านไว้แล้วนะครับ ก็ขอให้โทรติดต่อประสานงาน ถึงจะเป็นการ แก้ไขรหัสผ่าน รีเซ็ตรหัสผ่าน หรือขออีเมลใหม่อะไรทั้งหลายก็จะได้สำเร็จณตรงนั้น ขอจบการนำเสนอการเข้าใช้ Classroom ผ่านเว็บบราวเซอร์เท่านี้ครับ